สวัสดีนายหนวด
สวัสดีโบ มาไงเนี่ย
ก็ตื่นเช้านั่งรถมอไซค์จากวินใช่ไหม
อ่าฮะ
มาลงหน้าโลตัส
อ่าฮะ
นั่งรถบริการจากหน้าโลตัสมาลงกฟผ
อ่าฮะ
ลงรถกฟผ แล้วก็เดินมาเนี่ย
<laughs> หมดยัง
หมดละ
เราว่าโบไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะ
ทำไมเหรอ สวยสวยเหมือนเดิม
ตั้งใจดูปากแล้วนะ
หูยน่าเกลียดอะ แล้วนี่มาถ่ายรูปอะไรแถวนี้บ่อยๆนะเห็นตลอดเลยไม่เบื่อบ้างเหรอ
ไม่เบื่อเลยนะ เราชอบที่นี่มากเหมือนที่เราเคยบอกโบไงว่าที่เนี่ยมันสวยมาก มาอยู่ตรงนี้แล้วก็สบายใจก็เลยอยากอยู่แถวเนี้ยไปตลอดอีกอย่างการอยู่ตรงเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจแบบประหลาดประหลาดด้วยแหละมันก็ดีนะ
ตีดมาก
อืม
ฟังไม่ชัดเหรอเอาอีกรอบปะ
อ่า
ตีดมาก
อ่า
เออแล้วนี่ ไม่เคยเจอเราจริงๆเหรอรูปเราอะติดอยู่ที่เลยพวกกฟผเลยนะตึกนู้นก็มีตึกนู้นก็มี
เฮ้ยรูปไหนอะโบ
เอ้า ก็รูปที่ทำท่านี้ไง หัวเราะอะไร
เคยเห็น
เออ
แต่เราว่าไม่เห็นจะเหมือนโบเลย
ทำไมตอนนี้สวยกว่า
เออเราว่าโบตัวจริงสวยกว่าในรูปตั้งเยอะ
อ่ะ เป็นไม่ได้เหรอเนี่ยเธอชมเราสวยเนี่ย
นะ
ตอนสมัยเรียนนะตอนที่อยู่กลุ่มเดียวกันอะจำได้ไหม ถ้าจะโกหกอะอย่าพูดเลยดีกว่า
เฮ้ย แต่เราไม่ได้โกหกโบนะ เราคิดอย่างนั้นจริง
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ น้ำท่วมหลังเป็ด
ๆฮะ
คนกินข้อศอกตัวเอง
ฮะกินทำไมอ่ะ
ลองดูดิลองดูดิ
กินไม่ได้ไง
เออไงมันก็เป็นไปไม่ได้ไง
อ้าว
ถ้าเป็นคนอื่นชมนะเราอาจจะเชื่อ
อืม
แต่นี่เป็นนาย
อื
ตั้งแต่จำได้นะตั้งแต่รู้จักกันมานายไม่เคยชมว่าเราสวยเลย
โอ้ย เรา หมายถึงว่า โบตัวจริงสวยกว่าในรูปไงเราไม่ได้มองว่าโบสวยเลย
อ้าว อะไรวะครูสาดีใจไปแล้ว น่าเกลียดอะเธอ โอ๊ยใกล้เวลาทำงานแล้วอะ
ฮะ
เดี๋ยวต้องไปแล้วเดี๋ยวสาย
อ่ะ
ประวัติเสียหมด
เออ
ตอนเที่ยงเนี้ยเราว่างอย่าลืมมาถ่ายรูปให้ด้วยนะ
ฮะ
เราจะได้มีรูปอัพขึ้น Facebook เป็นรูปโปรไฟล์สวยๆไง
นี่เอาจริงเหรอ
โอ้ดิ
งั้นถ้าเอาจริงใส่ชุดสีเขียวหรือชุดเดอะฮักมาด้วยนะ
เฮ้ยจริงอ่ะไม่เอานี่อุตส่าห์แต่งตัวสวยมาขนาดนี้จะให้สวมชุดสีเขียวตัวใหญ่ๆน่าเกลียดน่าเกลียดเหรอขอวันหนึ่งนะ
โอเคโอเคแต่เราไม่รับรองนะว่ามันจะสวยอย่างที่เธออยากได้อะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกเราเชื่อว่าเธอทำได้เราเชื่อฝีมือเธอ
อือฮึ
เอ้ยแล้วอย่าลืมนะ ถ้ามีรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยใน Facebook อ่ะอย่าแท็กเรามานะคือตอนนั้นหน้าเราแบบเอ๋อมากอ่ะแล้วแบบเปิ่นๆแบบ
เออ โอ้ย
แบบน่าเกลียดอ่ะนะ
ทำไมทำไมกลัวแฟนรับไม่ได้
บ้าแฟนเฟิร์นอะไรล่ะ ไปแล้วอย่าลืมนะ
โอเคโบโบโบต้นต้นไม้โอ้
อุ้ย จริงด้วยไปละ เออเฮ้ยตอนเที่ยงนะอย่าลืมนะรู้เปล่าแล้วเป็นผู้ชายอย่าให้ผู้หญิงรอนานละ
ทัน ทัน โอ้โหมายืนเล่น music อะไรแต่เช้าเนี่ยฮะแล้วถ่ายรูปอะไรมาดูใหญ่เลยมาดูดิ เฮ้ย ไปถ่ายตอนเขาเหวอทำไมแล้วทีหลังถ่ายให้ตอนที่แบบหน้าเขาปกติดิจะได้ดูน่ารักหน่อย
ผมว่านะ รูปเนี้ย พี่ทันอ่ะเขาตั้งใจจะถ่ายต้นไม้ไงเขาชอบถ่ายต้นไม้ดอกไม้ แล้วผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้ามาขวางพอดีโหโฟกัสเสียหมดเลย
อ๋อ
พี่รูปอย่างเงี้ยอย่าไปเก็บไว้ผมลบให้เลยเนี่ยภาพมัน
เออ เออลบทิ้งไปลบทิ้งไป
ข้างข้าง
ไม่ค่อยดี
ไม่ต้องยุ่งได้ปะ
แต่
คือแค่นี้พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อละ
เฮ้ย
พี่จ๊อบ
ฮะ
อะไรของพี่เขาเนี่ยคือผมมาหวังดีรูปมันไม่สวยรูปมันผิดหลักการถ่ายภาพผมจะมาลบให้ แล้วมันใส่อารมณ์อะไรใส่น้องเนี่ย เออ
เฮ้ยพี่ว่า ไม่มีอะไรหรอกติดแตกไง ธันวาติดแตกอ่ะรู้จักไหมเนี่ย สงสัยติดแตกแล้ว นี่ก็อยากจะรู้เรื่องอย่างทันจัง ที
อะไร
ทีเรื่องที่เขาอยากจะให้รู้เนี่ยก็ไม่ยอมฟังและทีเรื่องเนี้ยที่เขาไม่อยากให้รู้เนี่ยก็ยังจะฟังจัง
เรื่องอะไรพี่ที่พี่อยากเล่าผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนี่ยอะไรเรื่องอะไร
อ้าว เรื่องหนังพี่ไงครั้งยังไม่ได้ฟังตอนจบเลยนะเป็นอย่างนี้
พอเลยครับ ไอเรื่องเครื่องอะไรหลอกเด็กนั่นใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหมเครื่องหลอกเด็กอะ
มัน
ไม่อยากฟังไม่ไม่สนใจด้วย
มัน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 ไม่มันไม่ได้หลอกหลอกเด็กมันมันมันครอบหัวไว้แล้วก็ล้างเอ้ยไปไหนอะ ฟังก่อนมันครอบอย่างนี้แล้วก็ล้างสมองเอ้ย คัง โอ้ตายเลย เล่าให้ใครฟังกันทีเนี้ย โอ้ เอ้า พังตอนนี้โอ้ เฮ้ย น้องๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อาเที่ยงแล้ว
<laughs> อะเถียงแล้
เย้เที่ยง
วอะ
อ้าว เฮ้ยไปกินข้าวไหนดีวันนี้
วันนี้ผมแนะนำเลยแถวร้านหนังสือโอ้ยกับข้าวเต็มเลยโอ้อร่อยถูกด้วย
เอ้ยไม่เอาไม่เอาแถวร้านหนังสือไม่ดีอย่าไปเลยใช่พี่
เอ้ยทำไม
อืมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่อยากให้ผมไปเจอใครหรือเปล่า
เจอใครแล้วไม่มี
ผมไม่ได้ข่าวมานะเนี่ย เดี๋ยวนี้หัดมีเวลาส่วนตรงส่วนตัวนะเราอ่ะนะเออ
เวลาอะไรแล้วโอ้คังพี่แค่ชวนไปกินข้าวแค่นี้แหมโยงไปเรื่องอื่นได้หมดเลยนะ เวลงเวลาอะไรก็พูดไปเรื่อยโอ้ถามทันดีกว่าทัน
อ้าว
วันนี้ทันพอจะมีเวลาว่างไปกินข้าวกับพวกพี่ไหมเนี่ย
อืม
หรือว่ายังต้องการเวลาส่วนตัวอยู่ฮะ เอา เอาไปเลย
เป็นอะไรของเขาอีกเนี่ยอยู่ดีๆก็เดินออกไปเลยเป็นอย่างนี้อีกแล้ว แล้วผมจะไปรู้ไหมเนี่ยว่าเขาเป็นอะไร โอ้
พี่ว่าสงสัยมีงานด่วนนะเปล่า เฮ้ยแต่ไม่น่าใช่อ่ะ พี่ว่านะ ติดแตกอีกแล้ว เนี่ยมีอะไรไม่ยอมพูดยอมจา บอกกันแค่นี้มันจะตายไงไม่รู้
เออ ก็นั่นน่ะสิ
อืม
เออพี่จ๊อบ ผมอยากรู้แหละไอ้เรื่องหนังของพี่อะว่าตอนจบมันเป็นยังไง
เฮ้ยอยากรู้แล้วเหรอเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้คือตอนตอนหลังๆนะตอนหลังพระเอกเอ้ย
เออ เออ
แป๊บนึงโทรศัพท์เข้า
อ่า
ผู้ใครมาโทรมาตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวมันรู้เรื่อง
ไม่ได้รู้เวลาเลยอ่ะคนกำลังจะคุยเรื่องหนังเนี่ยอุตส่าห์อยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยโทรมาได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเชงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เออ เดี๋ยว เอาเอาให้ยับเลยเอาให้ยับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หยอ จ้า เอ้ยนี่นี่เพิ่งเพิ่งเลิกเลยเดี๋ยวอะว่างสิว่างว่างเลยกินข้าวเหรอได้จ้าเดี๋ยวแวบเดียวหายตัวแวบเดียวไปหาเลยนะนะโอ้ยไม่ต้องคิดอยู่แล้วเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องคิดเพราะผมไม่ได้ใช้สมองไง นี่ใช้หัวใจคิดไง จ้าเดี๋ยวไปหานะจ้า แป๊บเดียวแป๊บเดียวเออ
เออพี่เรื่องหนังว่าเป็นยังไง
ฟัง วันนี้พี่ไม่ว่างกินข้าวคนเดียวนะไอ้น้องไปละ
อะไรของเขาวะ กินข้าวคนเดียวอย่างเงี้ย ไม่สีโถเหรออ่ะ
เฮ้ยถ่ายแล้วเหรอเร็วมากอ่ะ
ก็ต้องเร็วดิ นี่ไง
เฮ้ย
มันต้องเร็วอยู่แล้วเพราะว่า รูปรูปหนึ่งอะนะมันเป็นแค่เศษเสี้ยวของวินาทีเอง อย่างภาพเมื่อกี้ที่ถ่ายไป มันก็เป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบของวินาทีเท่านั้นแหละ
โอ้
อืม
หนึ่งส่วนร้อยยี่สิบ งั้นก็แสดงว่าหนึ่งวินาทีเราสามารถที่จะถ่ายภาพได้หนึ่งร้อยยี่สิบภาพ ถ้าเป็นหนึ่งนาทีก็จะได้ ยืมนิ้วหน่อยยืมนิ้วหน่อย เจ็ดพันสองร้อยภาพ แล้วถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมง ก็จะได้ ไม่น่าพอ โอเค สี่แสนสามหมื่นสองพันภาพ
โอ้
โอ้โหนี่เราสามารถถ่ายภาพได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แต่ถ้าคิดถึงแค่มุมสวยๆนะ เอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพทั้งหมดใช่ไหม
อืม
ก็ประมาณ สี่หมื่นสามพันสองร้อย ภาพ
อืม
แล้วก็หักกับความสามารถของช่างภาพ เอา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ
โอ้
เราก็สามารถจะได้รูปสวยๆ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ภาพ หูเยอะนะเนี่ย
อืม เออก็ ก็เยอะนะแต่ว่าโบต้องคิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวเธอจะทำอะไรเนี่ยนะมันก็ต้องจะต้องรู้จักวางแผนรู้จักวัด
อ่าฮะ
วิเคราะห์
อืม
จัดการความรู้
โอ้
เข้าใจไหม เคยทำไหมเคยทำไหม
ไอ เอเคย แต่เออว่าไปโบก็คิดเลขเก่งเหมือนกันนะ
คิดเลขเหรอ
เออ
แน่นอน เธอไม่รู้เหรอนี่สาวออฟฟิศที่เนี่ยเขาคิดเลขเร็วเดือนละสองครั้งกันทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
คิดอะไรเดือนละสองครั้ง
ก็ทุกๆวันที่หนึ่งกับสิบหกไง
เฮ้ย
อ่ะไม่เคยไม่เคย
มีอะไร
สามตัวบนสามตัวล่างสองตัวบนสองตัวล่าง
นั่น เออเออ
ฝากก็ล่ะฝากก็ล่ะ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวไว้ไปหาเลขก่อนแล้วเดี๋ยวจะฝาก
ได้ได้ได้
เดี๋ยวนี่เรามาถ่ายรูปกันไม่ใช่เหรอ
ฮะ เออใช่ใช่ลืมไปเลย
เอายัง
เอาสิเอาสิ
ทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นเลยไปทางนู้นเลย
เอาเหรอ พอไหมอ่ะกายพอปะ
พอแล้ว
เอาอีกปะ เอาท่าไหนอ่ะเอาแบบธรรมชาตินะ
เออเออเออดูเป็นธรรมชาติมากเอาเลยตามใจ
ธรรมชาติปะ
ถ่ายไปเรื่อยๆแหละ เปลี่ยนโพสเร็ว
อ้าวทำไมหยุดถ่ายแล้ววะ แบตหมดเหรอหรือการ์ดเต็ม เอ้ยแต่ถ้าฟิล์มหมดอ่ะไม่ใช่อ่ะอันนี้มันไม่ใช่กล้องฟิล์มนะ
จริงๆแล้วเรามีภาพของโบอยู่เยอะมากเลยนะ
อ้าวเหรอ
อืมเราไม่เคยลบภาพเหล่านั้นออกไปด้วยแหละ
เอ้ยเอามาดูมั่งดิ
มันเป็นภาพในความทรงจำน่ะ นานมาแล้วด้วย เราจำไม่ได้ว่าเราเคยบอก หรือเปล่า ว่าเรา สามวินาที เวลาเพียงแค่สามวินาทีต่อจากนี้ ถ้าพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามมีจริง ผมขอเพียงสามอย่างในเวลาสามวินาทีต่อจากนี้ วินาทีแรก ผมขอให้หัวใจของผมแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า เมื่อหัวใจผมแข็งแกร่งพร้อมรับทุกสถานการณ์แล้ว วินาทีที่สอง ผมขอให้ผมมีความกล้าที่สุดในชีวิต เมื่อผมมีความกล้าที่สุดในชีวิตแล้ว วินาทีสุดท้าย ผมไม่ขออะไรมาก ผมขอแค่เพียงให้ผม พูดในสิ่งที่ผมเก็บเอาไว้ ออกไป เราชอบโบ เราชอบโบ
จะอย่าเพิ่งโกรธ เรื่องเมื่อกี้ที่ฉันพูดไป เป็นสิ่งที่ฉันตั้งใจไม่อยากเก็บเอาไว้นาน จะยอมรับผิด ถ้าหากเธอรู้สึกรำคาญ แต่ในวันนี้ต้องบอกแบบหน้าด้านๆรักเธอ ขออภัยสักครั้งถ้าคำว่ารักจะทำให้เธอระคายแต่ถ้าไม่อยากได้ยินไม่คิดอะไรก็ปล่อยมันไปตามลม ที่บอกว่ารักเธอไม่ได้เผลอพูดไป ออกจากปากคำนั้นฉันตั้งใจคำว่ารักที่ฉันพูดไป ก็ขอให้เธอรับฟังแต่หากไม่มีใจ ก็ไม่เป็นไรแค่ฉันนั้นได้บอกเธอก็ก่อนหมดลมหายใจขอให้ได้บอกให้เธอได้ยินคำนั้นสักที โอ้
เราชอบโบ
จะอย่าเพิ่งโกรธ เรื่องเมื่อกี้ที่ฉันพูดไป เป็นสิ่งที่ฉันตั้งใจไม่อยากเก็บเอาไว้นาน จะยอมรับผิด ถ้าหากเธอรู้สึกรำคาญ แต่ในวันนี้ต้องบอกแบบหน้าด้านๆรักเธอ ขออภัยสักครั้งถ้าคำว่ารักจะทำให้เธอระคายแต่ถ้าไม่อยากได้ยินไม่คิดอะไรก็ปล่อยมันไปตามลม ที่บอกว่ารักเธอไม่ได้เผลอพูดไป ออกจากปากคำนั้น